สวัสดีครับ มาเจอกับสำราญบ้านนา คือเก่าอ่าวันนี้อาจจะมาดึกหน่อย เพราะว่า โอ้ลูกค้าก็มาร่วมทุ่มหนึ่งอ่ะโอ้มารับสินค้านะไม่เป็นไรไม่เป็นไรว่ากันไป เราเป็นลูกจ้างไม่ใช่ลูกหลาน ก็ต้องรับสภาพนะจ๊ะอ่ากับข้าวแซ่บๆวันนี้ครับผมผัดเผ็ดปลาดุกอ่าผัดกะเพราปลาดุก อันนี้ก็จะเป็นหมูทอดอืมหมูชั้นครึ่งอ่าหมูชั้นครึ่ง หมูสั้นครึ่งอืมหมูชั้นครึ่ง ทอดแล้วก็ ต้ม ต้มมะเขือ อืม ต้มมะเขือ ลวกมะเขือ ต้มมะเขือ กินกับ นี่ กินกับแจ่ว อืม แจ่วง่ายๆ สไตล์สำราญบ้านนา อ่าบ่ต้องอีหยังมากมายครับ กินแล้วก็แล้ว อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเครื่องเลนเคียงครัวเรา นี่ อุ้ย โอ้ย นี่ครับ อืม ซื้อข้าวหอมเอ้ยไม่ใช่ข้าวหอมนะข้าวเสาให้มาเจ็ดบาทอ่าซื้อมาเจ็ดบาทได้สามแตะ อ่า แล้วก็จะมาใส่ผัดเผ็ดปลาดุก อืม ผัดปลาดุก ผัดกะเพราปลาดุก ผัดพริกแกงปลาดุก เอ้ารวมๆล่ะจักผัดหยังล่ะ ก็คือสรุปก็คือผัดปลาดุก อืม กินกับบักเขือซื้อมาสิบบาทบ่เบิดเด้อบักเขือกันยังมีอีกเด้ออ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวทำให้ดู นี่ เอาดูภาพรวมๆเด้อ อืมแซ่บๆสไตล์เราแซ่บไผแซ่บมันบ่ว่ากันเด้อ โอเค ขอบคุณหลายๆครับ